หน่อหนึ่งครับ สวยงามๆนะครับผม โอ้ ตอนนี้ล้นตานะครับ ครับผม สุขสวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้ยังคงนำพาพี่น้องขึ้นเลาะโคกหน่อไม้ไร่ หาอยู่หากินอีกคือเก่านะครับ กับการหาหน่อไม้ไร่แต่เช้า ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกโปรยปรายนะครับ ช่วงแรกบ่สามารถถ่ายคลิปได้นะครับ มาถ่ายช่วงที่ได้หน่อไม้หลายเติบแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีหน่อไม้ให้ลุ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับ มื้อนี้มาลุ้นมาชมมาเบิ่งนำกันครับว่า การหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ จะได้หน่อยหลายปานใด หน่อใหญ่หน่องามคือเก่าบ่ เดี๋ยวมาลุ้นชมกันในช่วงต่อไปครับ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้ไร่นะครับ กับบรรยากาศฝนโปรยปรายนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงแรกถ่ายบ่ได้ หลายคนถามว่าเป็นหยังเหรอท่าน ฝนตกแฮงครับ ถ่ายบ่ได้นะครับ เพิ่งจะมีโอกาสได้ถ่ายนะครับ แต่ว่าก็ได้หน่อไม้มาเติบหนึ่งแล้วนะครับ ได้หลายเติบแล้ว หม่องจุดนี้อีกสามหน่อนะครับ เติมกันนะครับ สังเกตว่าในตาจะมีหลายแล้วนะครับ หาในช่วงที่ฝนตกแฮง ถ่ายคลิปบ่ได้นะครับ เชิญชวนพี่น้องครับ มาร่วมมาชมนำกันไปเรื่อยนะครับ ว่ามื้อนี้จะได้เต็มตาบ่นะครับ หน่อหนึ่งนะครับ หน่อสั้น แต่ก็งามนะครับเนี่ย งามนะครับผม ชมกันไปเรื่อยนะครับ บรรยากาศฝนตก ถ่ายได้ช่วงที่ฝนกำลังซาๆเนี่ยครับ หน่อสั้นด้วยกันนะครับ หน่อนี้ อะไรบ่หน่อนี่สั้นเกินบ่ ได้ส่วนปลายอยู่นะครับ ต้มแซ่บคือเก่านะครับ ถึงสิเป็นหน่อน้อย นี่ครับ อีกหน่อหนึ่งครับผม ตอนนี้ฝนก็ยังรินปกแป๊กปกแป๊กนะครับ อยู่ในป่า แต่ว่าก็มีหน่อไม้พอได้ลุ้นไปเรื่อยอยู่นะครับ ถ่ายได้บางช่วงนะครับ บางช่วงฝนตกก็หยุดถ่าย แต่ว่าก็พอได้ลุ้นไปเรื่อยเรื่อยๆอยู่นะครับ สำหรับการหาหน่อไม้ในเช้านี้ครับ ด้านในนะครับ อีกหน่อหนึ่ง นี่นะครับ หน่องามเลยครับผม พอได้ลุ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ยังคงมีหน่อไม้ให้ได้เก็บไปเรื่อยๆครับ หน่อหนึ่งครับ งามๆนะครับ หาก่อนเลย เจอหน่องามอีกแล้วนะครับผม โอ้ สองสามหน่อนะครับ ทั้งหน่อสั้นหน่อยาว มาจุดนี้คืมแน่นะครับ หน่อแรก หน่อยาวนะ งามๆครับ หน่อสอง จะได้ยาวปะ อันนี้ค่อนข้างจะแมงแต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับ อันนี้หน่อสั้นนะ ไม่รู้ว่าจะยาวปานใด ข้างล่างยาวบ่ คันยาวก็เอาได้นะครับ แต่ว่าอันสั้นหลายก็ โอ้ บ่ได้นะครับ ในสองหน่อครับ นี่อีกสองหน่อนะครับ เป็นหน่อยาว นี่หน่อสั้นนะครับ หาก่อนเลย ไปตื่มกันไปเลยครับ ด้านในอีกหน่อหนึ่งครับ งามๆ เลยนะ มีทั้งแจ้งทั้งมืดนะครับ บางหม่องก็มืด บางหม่องก็แจ้ง นี่ หน่อนี่ถือว่าใหญ่งามนะครับ หน่ออวบเลยครับ ต้มกับป่นกับแจ่วก็แซ่บ แกงก็แซ่บครับ จุดนี้เป็นมืดๆ นะครับ แต่ว่าหน่อไม้งาม สองหน่อนะหม่องนี้ เดี๋ยวออกไปหม่องแจ้งๆ พี่น้องเบิ่ง งามๆ ครับนี่ พอเห็นเนาะครับ หอมงามเลยครับผม ไปด้านนี้อีกครับ หน่อหนึ่งงามๆ งามๆ ครับ ด้านในอีกนะครับ หน่อยาวๆ เขายาวนะครับ แต่ฮ้อนเหรอครับ อันนี้ก็มีนะครับ หน่อสั้น ก็เลยนะครับ งามๆ ครับ อันนี้เป็นหน่อยาวนะครับ ก็ด้านในหน่อสั้นนะครับ หน่อสั้นสองหน่อ แต่ว่าน่าจะได้หน่อเดียว หน่อยาว หน่อนี้ไว้แต่มื้อหน้าครับ อีกหน่องามๆ นะครับผม อู้ หน่อใหญ่ เนี่ย งามๆ เลยนะครับ อีกหน่อหนึ่งงามๆ ครับ หน่อใหญ่เลยนะครับ ใส่กะต่า กำลังสิล้นตะกร้าแล้วครับ หน่อสั้นครับ แต่ว่าต้มแซ่บต้มอร่อยนะครับผม อีกสองหน่อนะครับ หม่องนี้ หน่อสั้นนะครับ แต่ว่างามครับ นี่ เงียบอวบเลยครับ หน่อหนึ่ง สองหน่อนี่ก็ โอ้ ถือว่าหน่องามนะครับเนี่ย สวยๆ เลยครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อยาวหักเลย งามๆ ครับ หน่อสั้นหน่อนี้นะ ได้บ่ สั้นเกินนะครับ ไว้รอบหน้าครับ หน่อสั้นอีกหน่อหนึ่งครับ งามๆครับ อีกหน่อหนึ่งครับ ใส่กระตา หล่นตาแล้วนะแล้วก็หน่อข้างในอีก หน่อยาวหักเอาแต่ปลายพอนะครับ จังบ่ได้ฮ้อนยาก งามๆครับผมมื้อนี้ก็ถือประมาณเติมนะครับ อีกสองหน่อนะครับ งามๆนะถึงจะเป็นหน่อสั้น แต่ก็ถือว่างามนะครับผม หล่นตาแล้วนะครับ หน่อหนึ่งครับเนี่ย งามๆครับ นาๆอีกนะครับ หน่องามๆ งามๆเลยครับผม หน่อแรกครับ หักกระส่วนปลายหน่อยาวนะครับ หน่อหนึ่ง สองหน่องามๆครับผม คงจะหาอีกสองสามหน่อแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ล้นตาแล้วครับ หน่อหนึ่งครับ สวยงามๆนะครับผม โอ้ ตอนนี้ล้นตานะครับ อันนี้ก็งามอยู่นะครับ ก็เลย งามๆครับ หน่อหนึ่งครับ อีกหน่อหนึ่งครับ งามครับผม นะครับ บัดนี้ สามหน่อส่งท้ายนะครับ เพราะว่าหล่นละ หล่นตาแล้ว อันนี้หน่อยาวครับ ก็หน่อสั้น สามหน่อนี้ส่งท้ายแล้วกันในมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปนะครับ อยู่ตีนภูทางลงทางกลับบ้านคือเก่าครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้หน่อไม้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ ได้เต็มตาล้นตาแล้ว ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปสรุปอยู่ตีนภูทางกลับบ้านคือเก่านะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันครับ ครับผม ตอนนี้เดินทางลงมาถึงตีนภูทางกลับบ้านนะครับ ทางที่จะกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งสรุปผลงานการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ กับการขึ้นโคก ขึ้นป่า ขึ้นเขา หาหน่อไม้ไร่นะครับ หน่อไม้ป่า หน่อไม้ธรรมชาตินะครับผม ซึ่งการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ ช่วงแรกก็บ่สามารถถ่ายคลิปได้นะครับ เพราะว่าฝนตกแฮงนะครับ มาถ่ายช่วงที่ได้หน่อไม้หลายเติบแล้วนะครับ นี่ ให้เบิ่งผลงานการหาอยู่หากินมื้อนี้นะครับ ถ่ายช่วงที่ฝนซาแน่แล้วนะครับ ฝนตกบ่แฮงแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ แดดก็เริ่มออก อากาศท้องฟ้าก็เริ่มที่จะเปิดนะ แต่ว่าก็ยังบ่แน่นะ เพราะว่าน่าจะเที่ยวแดดเที่ยวตกอยู่นี่นะครับ ฝนสภาพแบบนี้นะครับผม แต่ว่าการหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ได้ล้นตานะครับนี่ หน่อไม้นี่ก็หน่องามนะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นในคลิปนะครับหน่อไม้มีกระนอมเงาเลยเมื่อนี้นะครับ แล้วก็ เปื้อนนะครับ เพราะว่าสภาพ ฝนตกนะครับ มันก็เลยเปื้อน ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่ยังคง ให้กำลังแรงใจกับช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ ช่องน้อยที่ รอคอยถ่ายกำลังแรงใจจากพี่จากน้องทุกมุมโลกนะครับ ขอบพระคุณทุกการที่ตามรับชมรายการ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกการแจ้งเตือนนะครับ กดกระดิ่งทิ้งไว้นะครับ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับ ขอให้พี่น้องสุขสำบายดีกันสุผู้สุคนบ่เจ็บบ่จนครับ เงินทองเตรียมถุงเตรียมท่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดไปแล้ว สวัสดีครับ